สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีติดตั้งตัวเปิด 3D บนมือถือ Android แบบฟรีๆนั่นเองนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค เราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกเข้าไปที่ Google เลยครับผม Google Search นะฮะ แล้วพิมพ์คำว่า T S F Launcher T S F เว้นวรรค L A U N C H E R เสร็จแล้วค้นหาครับ นะครับผม มันจะอยู่ในตัวแรกเลยนะครับนะสำหรับแอป นะฮะ T S F Launcher 3D Shell for Android เอ พี เค Download ในส่วนนี้มันจะอยู่ในเว็บไซต์ของนะครับ เอช ที ที พี เอส colon slash slash m dot apkpure dot com นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่สะดวกที่จะเข้ามาทาง Google นะครับ ผมจะวางลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนั่นเองนะครับ โอเค แตะเข้าไปเลยปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะ ให้คุณผู้ชมปัดขึ้น แล้วแตะไปที่คำว่าดาวน์โหลด เอ พี เค นะครับผม สีเขียวนะฮะ แถบสีเขียวเลยตุ๊บ พอมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมนะครับ กากบาททิ้งไปเพราะเป็นโฆษณานะครับ ปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ปึ๊บ ตอบตกลงด้านล่าง ปึ๊บ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับนะ ปึ๊บ ลงมานี่ครับ รอสักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมปัดขึ้น หรือไม่กดไป หรือไม่ก็กดไปที่คำว่าลบนะครับผมนะฮะ ปึ๊บ หลังจากนั้นให้มาแตะคำว่าเปิดด้านล่างครับนะ สีฟ้าตัวเล็กด้านล่างเลย ปึ๊บ อ่า มันก็จะเด้งมาหน้านี้ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ คุณผู้ชม ติดตั้งครับ แล้วรอสักครู่นะครับกำลังติดตั้งแอปอยู่ โอเค ตอนนี้ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานเลยนะครับผม ปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมแตะนะฮะแตะไปตรงไหนก็ได้นะครับ แตะฟรีไปหนึ่งหนนะครับปึ๊บ หลังจากนั้นตอบอนุญาต ตอบโอเค อนุญาตให้สิทธิ์เราก็เปิด หลังจากนั้นแบ็กกลับครับ นี่ครับ มันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมแตะไปที่คำว่าเอฟเฟกต์นะครับ จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเล็กๆนะอยู่ประมาณตรงนี้ แตะเลยครับปึ๊บ นะครับผมในส่วนนี้นะครับ มันจะมีโหมดการตั้งค่านะครับนะจะมี Desktop มี Drawer มี Clicking มีเมนู มี Mark นะครับ ในส่วนนี้ก็คือนะฮะแถบตรงนี้ก็คืออยู่ในโหมดของ Desktop นั่นเอง นั่นก็คือนะครับ ลักษณะการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เวลาเปลี่ยนหน้าจอนะครับ มันจะมีการแสดงนะฮะการแสดงที่ต่างกันนะคุณผู้ชมสังเกตด้านบนนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ผมจะเลือกอันนี้แล้วกันนะฮะอันที่เป็นวงกลมเล็กๆนี่ฮะอันที่สามโอเค ถัดไป ตรง Drawer นะครับนะฮะให้คุณผู้ชมแตะเลย Drawer มันจะเป็นตัวเล็กมาก นั่นก็คือการรวมและกระจายของ กลุ่มแอปนั่นเองนะครับ เราก็เลือกเอา นี่ครับ จะเป็นการกระจายของกลุ่มแอป ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมอ่ะผมเลือกอันที่สามก็แล้วกันปึ๊บ ถัดมา clicking นะครับผมตรงนี้ แตะเข้าไปปึ๊บ คือการแสดงเกิดปฏิกิริยาของแอปเวลาที่เราแตะเข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกเอาจะเอาแบบไหนนะครับผม เนี่ยปฏิกิริยาของแอป อ่าผมขอเอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับผมอันนี้ปึ๊บอ่าต่อไปเมนูนะครับแล้วก็แตะเข้าไปปึ๊บ ก็คือการแสดงแถบนะครับ การใช้งานของแอปนะเวลาที่เราแตะตัวแอปแช่ไว้นะครับ มันจะมีลักษณะการใช้งานแต่ละอย่างแต่ละอย่างนั่นเองนะครับ เราก็เลือกเอาเอาแบบไหนนะครับคุณผู้ชม นะฮะก็จะเป็นผมขอเอาเป็นที่สามอันที่สามแล้วกันนะครับปึ๊บ โอเค ต่อไป Mark อ่าเราก็แตะเข้าไปปึ๊บ นี่ครับตัวแอปก็จะมีลักษณะลูกไฟนะครับ หรือจะเป็นอย่างอื่น แล้วแต่คุณผู้ชมเลือกนะครับผม ผมก็เป็นลูกไฟแล้วกันนะครับ อันแรกเลยปึ๊บ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชมแตะ back กลับครับ พอเสร็จหมดแล้วเนาะนะครับผมปึ๊บ มันจะจะเข้ามาที่หน้าหลักเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม อันดับต่อไปนะครับคุณผู้ชมสังเกตเวลาปัดทางซ้ายมันจะไม่มีแอปให้เราใช้งานนะครับ ถ้าเราอยาก นำแอปมาใช้งานในส่วนนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมแตะไปที่ในส่วนนี้ฮะ วงกลมเล็กๆจางๆนะครับ ผมซ้ายมือนะครับ นี่ฮะแตะเข้าไปเลยปุ๊บ ก็คือการตั้งค่าธีมต่างๆหรือจะเป็น wallpaper นั่นเอง ให้คุณผู้ชมนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวเพิ่งฮะปึ๊บ อ่าเวลาเราปิดนะฮะเปิดใช้ปิดก็แตะไปนะครับโอเคเปิดใช้แตะไปที่ แอปนะครับก็คือกลุ่มแอปนั่นเองปึ๊บนี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเลือกแอปได้เลยนะครับ นะครับชอบแบบไหนก็นะครับผมนะฮะขอไปเลื่อนฮะใช้เลื่อนเอาแตะแช่ แล้วเลื่อนเอาครับปึ้งนี่ครับผม ชอบไหนก็แตะแช่แล้ววางครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ แล้วก็ปัดหานะครับผมจนกว่าเราจะพอใจนั่นเองคุณผู้ชม ในส่วนนี้เดี๋ยวผมขอเป็น เอาโทรศัพท์อีกหนึ่งอันแล้วกันนะครับปุ๊บเข้าไป โอเคเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มแบ็คครับเรียบร้อยครับแอปก็มาแล้วคุณผู้ชม อ่ะลองเปิดดูแอปโทรศัพท์ ก็เปิดได้ตามปกตินะครับคุณผู้ชมโอเค ต่อไปเราจะลบเราก็แตะค้างไว้ฟึบ แล้วก็แตะไปที่คำว่า delete ได้เลยนะครับ ปึ๊บ มันก็จะลบออกจากหน้าจอนี้นะครับแต่ก็ยังอยู่ในส่วนของโหมดของ การตั้งค่าธีมอยู่นะครับเข้าไปดูใหม่นะครับแตะเข้าไปที่ นี่ครับผม แตะเข้าไปอีก นี่ครับโทรศัพท์ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมโอเคเรามาดูในส่วนต่อไปนะครับคุณผู้ชม สำหรับในส่วนต่อไปให้คุณผู้ชมแตะไปที่ตรงกลางนะฮะที่เป็นจุดๆขาวๆเล็กๆตรงนี้ นะแตะแล้วก็ดันขึ้นนะครับฟึบนี่ครับก็คือการเปิดหน้าจอนะครับ สมมุติเปิดหน้าจอในส่วนของแอปนะครับเราก็มาตรงหน้าแอปแล้วเราก็ปล่อย มันก็จะเด้งมาที่หน้าแอปเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม โอเคนะครับแบ็กกลับ โอเคในส่วนนี้นะครับตรงกลางนี้เราจะลองใหม่นะครับแตะเข้าไป นะครับเมื่อสักครู่นี้เราปล่อยให้อยู่หน้าจอของแอปเนาะเราจะตอนนี้เราจะปล่อยให้อยู่หน้าจอของหน้าเป็นหน้าจอหลักนั่นเองนะครับ นี่ครับมันก็มาอยู่หน้าจอหลักแล้วคุณผู้ชม อันดับต่อไปให้คุณผู้ชมแตะบริเวณนี้นะครับแล้วก็ปัดลงปึ๊บมันก็จะเปิดในโหมดของนะครับ ชื่อนะครับนะในโหมดของพยัญชนะหรือว่าอักษรโหมดนะครับของแอปต่างๆนะครับจะเป็นแบ่งแอปนะครับตามอักษรชื่อต่างๆนั่นเองคุณผู้ชมเห็นไหมฮะก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ถ้าเกิดอยากแบบว่าเร็วๆแล้วก็แตะตรงนี้ครับปรื๊ดปรื๊ดนี่ฮะ โอเคนะครับผมเอาแบ็กกลับ ต่อไปนะครับก็คือการเปิดหน้าแอปนั่นเองก็แตะไปที่ในส่วนของจุดขาวจุดขาวตรงกลางนะครับปึ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้าแอปแล้วนะครับคุณผู้ชม นะครับผมนะใช้งานได้ตามปกตินะครับผมมันจะมีฟังก์ชันในการใช้งานในการเขาเรียกอะไรค้นหาแอปประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม แต่ถ้าเกิดผู้ชมนะครับอยากจะกลับไปใช้ในส่วนของหน้าจอแบบเดิมๆนะครับนะฮะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะกลับไปใช้ได้เลยให้คุณผู้ชมแตะปุ่มโฮมได้เลยนะครับปึ๊บ หลังจากนั้นก็กดไปที่ One ยู ไอ Home ครับ ปึ๊บ นี่ครับมันก็จะกลับมานะครับ ลักษณะของหน้าจอหรือว่าหน้าเมนูเดิมนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ ในส่วนของวิธีติดตั้งตัวเปิด สาม ดี ในมือถือ Android นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ